เกมนี้เราชนเลนกับอารีนเนาะเราค่อนข้างที่จะแพ้เลนเสียเปรียบเนาะยังไงเดี๋ยวดึงให้ฟอร์เรนมานะยังไง เดี๋ยวเจอขวานเหล็กพิชิตหน้า ขวานเหล็กพิชิตหน้ายังไงฟอร์เรนโอ้โหกดเอฟคิวลาไม่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บว่ะอุ้ย โอ้โหเกือบแตกกูเนี่ยเกือบแตก เดี๋ยวตีคาป้อมแม่งไปเลย ร้อยอ่าเรียบร้อยครับยังไง ขวานเหล็กพิชิตหน้าไปที อย่ายังไงอุ้ยต้องกันติหลบนะยังไง โอ้โหลงมาขึ้นเริ่มต้นแล้วลงมาขวานเหล็กพิชิตหน้าไม่โดนอีกโอ้โห อ่าพูดถึงก็มาเลย ตายยากจริงอะไรยังไงโอ้ยผมต้องกดอันติโอ้โห กดอันติช้าไปว่ะ ยังไง ขวานเหล็กพิชิตหน้าโอ้โหเรียบร้อยโดนดีสกิลด้วยแหละ ยังไงโอสุ ขึ้นเทอร์เตอร์ไปแล้วยาฮู ขวานเหล็กพิชิตหน้าไปทีหน้าแหกกันไปผม ยังไงโอ้โหเรียบร้อย ทุกคนเห็นอะไรในหน้าจอหรือเปล่า เออร์รมี skin ใหม่นะ
ยินดีต้อนรับสู่ rov
skin นี้มีชื่อว่า
พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
Sticky Zombie จะสวยแค่ไหน จะอลังการหรือเปล่าเรามาดูกันเลยครับผม
ศัตรูไปด้วยกัน
สำหรับใครที่ยังแบบไม่ได้ skin นี้ก็จะแบบก็ตอนนี้ยังไม่มีสิทธิ์ได้นะยังแบบไม่มีสิทธิ์รักเขาอะไรประมาณเนี้ย ประมาณนั้นเลยนะ เพราะว่ามันเป็น skin ที่ทำกิจกรรมนะแต่ตอนนี้กิจกรรมผ่านไปแล้วล่ะ เป็นกิจกรรมที่เติมเพียงแค่เก้าคูปองแล้วก็ login แค่เจ็ดวันเองนะ ก็จะแบบได้รับ skin นี้มาอย่างง่ายดายนะ แล้วก็มันจะมีของแถมพวกลูกแก้วทองเลยโอ้ยโอ้ยอะไรยังไง โอ้ยเจ็บว่ะโอ้ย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 แม่งโคตรแรงว่ะต้องถอยว่ะ skin นี้ผมมองว่าที่จริงถามว่าสวยไหมมันสวยนะถ้าเกิดเทียบในเปรียบเทียบในราคาเพียงแค่เก้าคูปอง ประมาณเนี้ย แต่มันเป็น skin ผมรู้สึกว่าย้อมแมวเพราะว่าแบบเอฟเฟกต์มันไม่มีแล้วเนี่ยเนี่ยอย่างเช่น skill หนึ่งเงี้ย เอฟเฟกต์มันไม่ขึ้นนะ ไม่มีเอฟเฟกต์นะมีแค่แบบตัว skin เฉยๆนะ แต่มันก็คุ้มกับราคาเก้าบาทนะถ้าเกิดเปรียบเทียบนะ ถือว่าคุ้มนะถือว่าไม่แย่นะเก้าบาทคือแบบแถมลูกแก้วทองเนี่ยเติมไปแล้วเราได้ลูกแก้วทองด้วย login เจ็ดวันอย่างเงี้ย
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
เกมนี้เราชนเลนกับอารีนเนาะเราค่อนข้างจะแพ้เลนเสียเปรียบเนาะยังไงเดี๋ยวดึงให้ฟอร์เรนมานะยังไง เดี๋ยวเจอขวานเหล็กพิชิตหน้า ขวานเหล็กพิชิตหน้ายังไงฟอร์เรนโอ้โหกดเอฟคิวลาไม่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บว่ะอุ้ย โอ้โหเกือบแตกกูเนี่ยเกือบแตก
ถูกโจมตี
ถ้าอ่านเราเป็นฟอร์เรนเนาะ โอเคเราเวลสี่แล้ว เรามาเติมเพื่อนเลยเนาะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ยังไงเอลสูกดตีไปแล้วด้วยเรียบร้อยดีอย่างงี้ เดี๋ยวผมตีคาป้อมแม่งไปเลย เดี๋ยวว่าอ่าเรียบร้อยครับยังไง ขวานเหล็กพิชิตหน้าไปที เฮ้ย เอลสูก็มี skin ใหม่นี่ โอ้ยหลบได้นะ อย่ายังไงช่วยเพื่อนไม่ได้ต้องปล่อยนะแต่ฟอร์เรนชนะอย่างต้นเกมได้แหละ อย่าถึงกับต้องถอยนะ
แดงเรายังไม่เกิด
ตอนนี้ผมก็จัดมาสองศูนย์แล้วนะ ยังไงอเลนโอ้โหหนึ่งหนึ่งสู้อเลนไม่ได้เลยว่ะโอ้โหยังไง อ้าวฟอร์เรนบาร์ดอกว่าต่อหน้าต่อตากูเลยเปิด ulti ไปแล้วยังไง ขวานเล็กพิชิตหน้าไปทียังไง โอ้โหกดเองสกิลลาดเลยผม ลาดแบบตึงๆนะ แล้วยิ่งแบบเอ็กซ์คิวลด cooldown มาหกวิด้วยนี่คือแบบโคตรจะดีนะ ลาดแบบรัวๆนะ เราก็มาฟาร์มหาเงินเนาะเกมนี้เราค่อนข้างที่จะแพ้เลนอันเลนนะ เออรอบมาสู้อันเลนไม่ได้นะคนดูเอาจริงๆยากที่จะเทียบเทียมคนดู อันเลน damage มันสุดจัดไงมันสามารถ trade ได้ตั้งแต่ต้นเกมไง เดี๋ยวเหมือนหยานจะมาเติมนะ
แนวป้องกันศัตรูพ่ายไปแล้ว
ผมเห็นแล้วล่ะหยานเนี่ย
super creep กำลัง
แต่เราหนึ่งหนึ่งกับหยานต้นเกมไหวอยู่นะ ยังไง หยานยังไงโอ้ยต้องกันติหลบนะยังไง
เลน Dark ของเราถูกโจม
โอ้โหลงมาขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วลงมาขวาเล็บกินหน้าไม่โดนอีกโอ้โห คือเมื่อกี้ถ้าผมสับ สับโดนนะเรียบร้อยคนดูนี่เป็นข้อเสียของเออร์เล่านะ คือแบบมันอ่านการสับง่ายอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คือแบบตอนที่มันจะสับนี่มันช้ามากคนดูผมก็เลยแบบจริงๆก็ว่าจะไม่เล่นนะแต่ว่ามารีวิวให้คนเห็นไง รีวิว skin ให้คนเห็นก็แบบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เล่นหน่อยแล้วกันตัวนี้ มันเล่นให้ดูหน่อยแล้วกัน มันก็ไม่อยากเล่นหรอกตัวนี้ ตัวมันค่อนข้างที่จะแบบ เฉยๆนะผมจัด tier แล้วนะคนดู ไปดูกันได้นะผมให้เออร์รออยู่ B นะ ผมได้หมดป่ะล้านหมดป่ะโห ผมไม่ได้โอ้ยจะตายจะตายโอ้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 ย ผมต้องโดดลงมานะ โอ้เกือบแตก ตอนนี้ก็สามหนึ่งศูนย์นะ สกอร์ก็ไม่แย่นะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
skill ultimate ยังไม่พร้อม ตอนนี้เราก็บอกขอเพื่อนสลับนะ เพราะว่ามันจะจะแปดนาทีแล้วเนาะถ้าแปดนาทีป้อมจะแตกหรือไม่แตกนี่เราก็จะเป็นต้องสลับนะ เพราะว่าเดี๋ยวให้ carry เขาแบบ มาตี dark เนาะมาอยู่ฝั่งหนึ่งกับ dark carry เขาจะได้ได้แบบฟาร์มง่ายนะ ยังไง กด ulti ไปแล้วยังไงขึ้นเคาน์เตอร์ไปทีโอ้โหแล้วหลบ flicker ไปทีแล้วกูรอดไหมหยานยังไง โอ้โหกูโดนหยานโอ้โหแตกไหมโอ้โหเรียบร้อยโดนดิสกิลปาดหน้าไปที ยังไงฟอร์เรนเรียบร้อยหน้าแหกแล้วแตกกันไป เกมนี้เราขึ้นตัดเลือดเป็นชิ้นที่สามเลยนะ ต้องรีบขึ้นนะเราเจอ fighter สองตัวนะ ที่จริงเกมนี้ mage ก็ควรออกนะแต่เขายังไม่ออกเลยวะตัดเลือดเนี่ย ยังไงก่อน โอ้หยานลำอยากลำฟรีด้วยนั่น โอ้โหทีมเราเสียเปรียบอะ ยังไงขึ้นอินเตอร์ไปแล้วยาฮู ขวานเหล็กพิชิตหน้าสับไปที ยังไงอเลน โอ้ยยังไงเดี๋ยวสู้ยังไงโอ้แล้วมันสับเลยตัวหลังวะอุ้ยโอ้โห แม่งเอ้ยคนดูถ้าสับเอลสูผมน่าจะแบบ เก็บสองแล้วเมื่อกี้มีแก๊กด้วยเก็บสองแบบฟรีๆตึงๆอ่ะ โอ้โหแม่งไปสับอเลนเฉย กด auto นะอันนี้ผมกด auto นะ เจอแต่ตึงๆที่เราบอกนะ ตึงฝั่งตรงข้ามยังไม่น่าฝั่งเราไม่ค่อยตึงหรอก อันนี้ผมก็กดโซโล่นะอยู่ใน rank ที่ยี่สิบสามดาวไปยี่สิบสี่นะยังไงฟอร์เรนเก็บหมดไหมเรียบร้อย ผมไม่ค่อยได้เล่นนะผมก็เลยเป็นเม็ดฟ้านะ ถ้าเล่นบ่อยก็อาจจะแบบติดเม็ดม่วงเหมือนเดิมนะ พอดีไปเล่นตัวอื่นไงว่าจะเก็บตัวอื่นด้วยไง ยังไงก่อนอันเลนอยู่ไหนวะ หนึ่งหนึ่งนี่ผมสู้อันเลนไม่ได้เลยวะโอ้ยยังไงอย่ายังไงตีไหมโอ้โหกด โอ้แม่งเอ้ยตัดเลือดก็มีอีก ไม่ถึงเมย์แล้วเนี่ยยังไง ผม ขวานเหล็กพิชิตหน้าไปทีโอ้โหหน้าแหกแล้วแตกกันไปโอ้ยยังไงกูก็แตกว่ะ โอ้โห ไม่ไหววะแบบนี้ เราออกเป็นเกาะสะท้อนนะแล้วผมก็ออกเป็นทารอนนะผมจะ ออกของไม่ค่อยเหมือนท็อปเซิร์ฟเท่าไหร่นะ ผมจะเน้นเป็นการตีไวนะเพราะว่าเออร์รองอย่างเงี้ยมันแบบ เน้นเป็นการตีไวนะบางคนอาจจะขึ้นโอมิอาร์มหรือดาบแดงมาเลยนะแต่ผมคิดว่าขึ้นทารอนดีกว่านะ ยังไงอาเลน โอ้ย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 แม่งโคตรแรงโคตรเจ็บยังไงสามต่อหนึ่งยังไง ขวาเล็กที่หน้าแล้วสับไม่โดนอีกโอ้โหเรียบร้อย carry เหมือนเราจะแรงไม่พอนะอาเลนนี่ดูดเลือดฟรีนะ คนดูเกมนี้มันเล่นยากแล้วว่ะตัวผมแพ้เลนด้วยว่ะ ตัดเลือดคนเดียว เออทีมตรงข้ามยังรู้เลย ว่าแบบทำไมทีมเราออกตัดเลือดคนเดียววะ มันก็พิมพ์ไปนะ ว่าไม่รู้เขา แค่นี้ก็ไม่ออกให้ ผมหมายถึง mage ทีมเราเนี่ย เอาจริงก็อย่าไปหาทำนะ มันเจอ fighter สองตัวนั่นคือหยานกับอาเลนเราก็ควรออกตัดเลือดนะ ถ้าไม่ออกนี่ทีมเล่นยากแน่นอน ยังไง เอลสูยังไง
ของเราถูกโจมตี
โอ้โห แม่ง กดแข็งก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเจอขวานเหล็กพิชิตหน้าไปที โอเค เราได้ตีไวแล้วว่ะ ยังไงก่อน carry ยังไง โห ต้องถอยนะ ผมขึ้นเป็นของแทงชิ้นเดียวนะ ขึ้นเป็นก่อนสะท้อนนะ เอามาสะท้อน damage มันรู้สึกว่าช่วยทีมเยอะนะ อันนี้ ถ้าเจอเวทสองตัวก็ออกเป็นทอยไปเลยนะ อันเลนเหมือนตอนนี้ยังไม่ค่อยยุ่งกับผมเท่าไหร่นะ ยังไงอย่าต้องต้องหลบนะ อย่าไปบวกนะคนดู งั้นเรียบร้อยนะยังไง ขึ้นคลิปเตอร์โดดลงมาแล้ว โอ้โห นึกว่าจะไล่ผมยันในป้อมก็โหดเกิน จะโดนสามทางไหมนี่ อันนี้โอกาสแพ้เรา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ตัดเลือดก็ไม่มีแล้วแบบเหลือแค่ป้อมเดียวนะ เอาจริงคนออกตัดเลือดสองคนนะ ผมออกมาคนหนึ่งนะ ต้องออกอีกคนนะ ยังไงฟอร์เรนก็เก็บ carry ไปได้นะ เอ้ย คนดู fight นี้ผมว่าเราได้เปรียบนะ เดี๋ยวผมหาตัวดักก่อนอยู่ไหนวะ ไม่มีเนาะ งั้นมาทำเลนก่อนเลย
ยังไม่
ในหน้าที่เรา offlane ก็มาทำเลนให้เพื่อนนะ บางคนแบบ เล่นตำแหน่ง offlane ก็ไม่ทำเลนให้เพื่อนนะ ทั้งนั้นที่ทีมเขาก็ตายกันหมดนะ เราก็มาทำเป็นดีฝ่าเนาะ ไม่ต้องแบบไปบ้าบวกไปไล่ตามทีมตรงข้ามอะไรอย่างนั้นเนาะ แล้วก็มา dark เนาะ ถ้าเราได้ dark เราก็แบบได้เปรียบนะ ได้ God Slayer เขาเรียกว่า God เนาะ โอ้แล้ว mage กูไปทำไมวะนั่นเพื่อน โอ้โห แค่มึงไม่ออกตัดเลือดให้กูแล้วมึงจะยังไม่บวก แล้วมึงจะเข้ามั่วอีกเหรอ กูละเชื่อ โอ้โหเพื่อนเอ้ย จบแล้วชีวิต ชีวิตกูเนี่ย ผมว่าผมทำบุญมาเยอะนะทำไมผมต้องส่งอะไรมาเจออะไรแบบนี้วะ อันนี้ผมไม่ได้บ่นอะไรเขานะ ผมแค่วิพากษ์วิจารณ์เฉยๆนะ ว่าแบบการเดินของเขาเนี่ยควรที่จะแบบมาโซนก๊อตอะไรเงี้ย ไม่ควรไปบวกคนเดียวดันเลนคนเดียวอะไรเงี้ย คนละน้อยฝากคนคนหนึ่งนะสี่ต่อห้าแต่ทีมเราก็ยังเล่นนะ ฟอร์เรนเหมือนจะเล่นให้เมื่อกี้นะ ต้องถอยมาก่อนนะ นี่ดีนะทีมตรงข้าม carry เป็นเอลสุ ดี พี เอส มันไม่ค่อยสุดนะ เราสามารถโถมได้ตลอดนะ เดี๋ยวผมต้องหาบวกกับอันเลนต้องลองสักครั้งว่ะ อ่า พูดถึงก็มาเลย สายยากจริงอันเลนยังไง โอ้ย ผมต้องกด ulti โอ้โห กด ulti ช้าไปว่ะ ยังไง ขวาเลนจีน่า โอ้โห เรียบร้อย โดนดีสกิลด้วยแหละ คนดูเห็นอะไรไหมครับ นี่ขนาดผมมี buff God Slayer ผมยังสู้อันเลนไม่ได้เลยคนดู แม่งตัวแม่งสุดจริง ตัวแพ้ทางจัดๆนะ ผมก็พิมพ์ไปนะเมดออกตัดเลือดหน่อย แต่ดูทรงเขาคงไม่ออกให้แล้วล่ะ ดูของที่เขาออกดิ ถ้าออกตัดเลือดตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วล่ะ เอาจริง ปล่อยเถอะ ฟอร์เรนเหมือนจะเล่นให้นะ เอาจริงนะเมดไม่ออกนี่ป่าก็ออกแทนได้นะป่าเราเป็น fighter มันแบบออกตัดเลือดก็คุ้มอยู่ แต่ไม่เป็นไรเหมือนกัน เดี๋ยวเรารอไฟก๊อตอีกตัวหนึ่งเนาะ ถ้าไฟก๊อตได้อีกตัวหนึ่งเราก็แบบชนะนะ แต่ประเด็นคือจะโดนสามทางก่อนหรือเปล่า เหมือนจะเป็นบนนะผม โอ้ยยังไง ใครโดนมานั่น เมดกูโดนอีกแล้ว โอ้โห แล้วจะไปทำไมวะนั่น เป็นเมดขาตาย เมดลึกเกิน โอ้โห มันก็ลึกอยู่แล้วล่ะ นี่ขนาดคอนยี่สิบสามดาวนะเว้ย คือผมไม่ได้ด่าอะไรเขานะ ผมแค่วิพากษ์วิจารณ์เกมเฉยๆนะ ผมก็แยกดันเลยเนาะ
ถูกโจมตีป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว
ดันสุดเลยแล้วกัน เนี่ย แยกดันมันจะเป็นสี่ต่อห้านะ อันเลนไม่น่าตามเราทันนะ ตัวเรามันเหมือนมีความคิวเยอะกว่าอันเลนนะ อันเลนจะตามไม่ทันเนาะ ไฟตรงนี้มันเป็นสี่ต่อห้านะ ก็เล่นเลยนะ เพราะผมเหมือนมาไม่ได้อะไรหรอวะ เอาจริง เมจอยู่ไหน ต้องหาเมจก่อนนะ เห็นเดินลายนี้นี่ ไปไหนหรอวะ เมจ เดี๋ยวต้องรอเอา dark นะ ต้องรอเอา god นะ ยังไง อะไรโอ้โหลงมาโคตรแรง โอ้โห ยังไง ขวาเล็งพิชิตหน้าไปที โอ้โห แล้วกด execute ไม่โดน โอ้โห แต่พอได้อยู่ ต้องเอา god นะ ถ้าไม่เอา god จบไม่ได้นะ เนี่ยคือแบบมันเป็นปัญหาของใครหลายๆคนคือแบบไปดันบ้านเขาอย่างเดียว แล้วแบบไม่มาเอาก๊อตนะ มันก็จบไม่ได้นะ ก๊อตนี่ทำให้ช่วยในเรื่องการขึ้นบ้านง่ายนะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ ขวาเล็งคิดหน้าไปที แครี่เราค่อนข้างดีนะ ตัวมันค่อนข้างแบกได้อยู่ เนื่องจากเป็นกระต่ายเนาะ ดี พี เอส มันสุด ผมออกเป็นเกาะเขียวมาแบบมาเล่นนะ มาทำเลนนะ แต่ไม่ต้องทำแล้วล่ะ เพื่อเราเล่นแล้วล่ะ เรียบร้อย ยังไงโอสุ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปแล้ว ยาฮู ขวานเหล็กพิชิตหน้าไปที หน้าแหกกันไปผม ยังไง โอ้โห เรียบร้อย เมื่อกี้แม่งสับสองยังไง execute ไปทีหน้าแหกกันไป โอ้โห อันเลนแม่งโคตรแรง โอ้ต้องหลบก่อนวะยังไง โอ้โห แม่ง โอ้โหแม่งเอ้ยกูโดน execute อาเลนตลอด มี fight ไหนที่ผมไม่โดน execute อาเลนบ้างวะเนี่ย อาเลนแม่งออกของ damage สุดเลยล่ะ ไม่แปลกหรอกที่จะแบบโค่นผมได้นะ แล้วตัวมันชนะเลนด้วยไง ก็จะประมาณนี้เนาะ เออ ยังไง ชนะเฉย ก็ชนะอยู่แล้วเพื่อน เออรอบมันตึงไง จริงๆเกมนี้ผมไม่ค่อยได้ตึงเท่าไหร่นะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าผมมาทำคลิปรีวิว skin นะ ผมไม่ได้มาทำคลิปแบบมาทำคลิปแบบมาโชว์ตึงนะ เดี๋ยวหลายๆคนก็จะคอมเมนต์มาว่าพี่ทำไมพี่ไม่ตึงเลยอะเกมนี้ พอดีพี่ทำคลิปรีวิว skin นะน้อง น้องๆพี่ๆผมมาทำคลิป รีวิว skin นะ ก็พยายามอ่านชื่อคลิปหน่อยนะ เดี๋ยวจะแบบมีคนคอมเมนต์ว่าอ่อนจังไก่จังว่าได้ที่สามอะไรเงี้ย ใช่ปะที่สามปะเออที่สาม กดไลค์ให้กับทุกคนเลยครับผม ไอเทมก็ออกประมาณนี้ครับผม damage ก็ถือว่าทำไปน้อยนะ เนื่องจากเราเป็น เออร์รอล damage มันไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่เนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็อย่าลืมมาเจอกันคลิปหน้าครับผม